สวัสดีค่ะ ก็จะมารีวิวนะคะว่าเมื่อเราซื้อกล้องวงจรปิด UC มา 2 ตัวแล้วเนี่ย เราจะเชื่อมต่อยังไง ให้ 2 ตัวอยู่ในมือถือเครื่องเดียวนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราได้กล้องมาแล้ว 2 ตัว อันดับแรกมือถือเราโหลดแอปมาก่อนนะคะ แอป UC แล้วก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อลงทะเบียนให้เสร็จแล้วให้มาอยู่ในหน้าจอนี้นะคะ เพื่อพร้อมที่จะเชื่อมต่อ หน้าอุปกรณ์นะคะ แล้วก็พักไว้ก่อน จากนั้นเราก็มาดูกล้องนะคะ ในกล้องในตัวกล่องนะคะ ก็จะมีสาย อะแดปเตอร์ สายไฟ มีกล้อง มีขายึดกล้องนะคะ แล้วก็จะมี ชุดน็อตนะคะ ชุดน็อตในถุงชุดน็อตนี้มันจะมีเข็มอันนี้นะคะ ไว้สำหรับกดปุ่มรีเซ็ต รุ่นใหม่นี้นะคะ ช่องเสียบสาย USB จะไม่มีปุ่มรีเซ็ตด้านหลังจะไม่มี จะมีเฉพาะช่องสำหรับเสียบสายไฟสาย USB นะคะ แล้วปุ่มรีเซ็ตอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นะคะ เงยหน้ากล้องขึ้นชี้ฟ้าเลยค่ะ ปุ่มรีเซ็ตอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ช่องนี้จะเป็นช่องสำหรับใส่ Memory Card นะคะ โอเค จากนั้นเราก็มาเสียบปลั๊กกล้องกันนะคะ เสียบให้สนิทนะคะ ปลั๊กกล้องถ้าไม่สนิทไฟไม่เข้า กล้องมันทำงานไม่ได้นะคะ เสียบปลั๊กเข้าไปเลย เอาให้สนิท เสียบให้แน่นๆ จะดูว่าไฟเข้าหรือว่าไม่เข้าดูตรงนี้นะคะ อันดับแรกเลยก็คือดูว่ากล้องหมุนไหม ถ้ากล้องหมุนแปลว่าไฟเข้า หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ เอามือบังไว้ตรงไฟอินฟราเรดค่ะ เห็นไหมเอ่ย หมุนแล้ว รุ่นใหม่นี้นะคะ พอหลังจากที่กล้องมันหมุนเรียบร้อยแล้ว มันจะไม่มีเสียงพูด มันจะมีแต่เสียงสัญญาณตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนะคะ อันนี้ก็คือให้เริ่ม เชื่อมต่อได้เลยนะคะ เราก็มาเข้าแอป UC นะคะ เข้าแอป UC เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายบวกนะคะ กดเครื่องหมายบวกเข้าไปเลย จากนั้น ให้เลือกใช้เครือข่ายที่รวดเร็วนะคะ อันนี้ เพราะว่ามีปัญหาว่า หลายคนใช้สแกน QR แล้วกล้องไม่อ่านบ้าง หรือว่าโทรศัพท์มือถือไม่ยอมสแกนใต้กล้องบ้างอะไรบ้างเนาะ ก็ให้มาเลือกใช้เครือข่ายที่รวดเร็วนะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงดูๆนะคะ กดตกลงเข้าไป เลือกใช้Wi-Fi นะคะ ตัวนี้จะเป็นใช้ Wi-Fi บ้านของลูกค้านะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เลือก Wi-Fi อะไร ตรงนี้ไม่ขึ้น ให้ใส่รหัสผ่าน ก็เข้ามาเลือกตัว Wi-Fi ก่อนนะคะ กดปุ่มการตั้งค่าเข้าไป แล้วก็เลือก Wi-Fi หน้านี้จะมาดู ตัวนี้คือ Wi-Fi กล้องนะคะ GW_AP ตามด้วยหมายเลขเครื่องเนี่ย ตัวนี้คือ Wi-Fi กล้อง ส่วนเราจะเชื่อมต่อกับ Wi-Fi บ้านนะคะ เราก็เลือกใช้เป็นตัว Wi-Fi บ้านที่เป็น สัญญาณ 2.4G นะคะ เลือกเชื่อมต่อไป ถ้าเกิดว่า เชื่อมต่อไปแล้วล้มเหลว แล้วมาเชื่อมต่อใหม่ให้เข้าหน้านี้แล้วก็กดลืม Wi-Fi ไปก่อนนะคะ แล้วหลังจากลืม Wi-Fi เสร็จเราก็มาเลือก เชื่อมต่อ Wi-Fi ใหม่ แล้วก็ใส่รหัสผ่านไปใหม่นะคะ รหัสผ่านเป็นรหัสผ่าน Wi-Fi บ้านนะคะ ก็ให้ทำการเชื่อมต่อไป พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วเราก็กลับมาที่หน้าแอปนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไป แล้วก็มาเลือกตัวนี้นะคะที่เป็น Wi-Fi กล้อง จากนั้นก็รอค่ะ รออย่างเดียว
กำลังเชื่อมต่อโปรดรอสักครู่ อุปกรณ์ออนไลน์
เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้ว จนกว่ากล้องจะพูดว่าอุปกรณ์ออนไลน์ แล้วเราก็มาเลือก ว่า จะกำหนดค่านี้ให้เป็นอะไรนะคะ ได้แล้วค่ะ 1 ตัว หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะคะ ต่อมาเราจะเชื่อมต่อตัวที่2 ก็ย้อนกลับค่ะ ย้อนกลับไปที่หน้าอุปกรณ์ตรงนี้นะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ จะมาเชื่อมต่อตัวที่2นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเปิดอุปกรณ์ เปิดกล้องออกมา ก็เสียบปลั๊กกล้อง พอได้กล้องแล้วยังไม่ต้องรีบเสียบปลั๊กอะไรนะคะ ให้โหลดแอปโหลดอะไรให้เรียบร้อยก่อน จะเชื่อมต่อตัวไหนแล้วก็ค่อยเสียบปลั๊กแล้วก็เชื่อมต่อ กับกล้องตัวนั้นนะคะ เวลาเสียงตุ๊ดๆเสียงสัญญาณมันจะได้ไม่หมดเวลานะคะ เสียบไปละ เดี๋ยวรอให้กล้อง มีเสียงตุ๊ดๆให้มันหมุนก่อนนะคะ อันนี้กล้องเมื่อสักครู่นี้เสียบไปเรียบร้อย ตัวที่1เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว แล้วเราถอดปลั๊กออกนะคะ มันจะขึ้นว่าอุปกรณ์อยู่ในสถานะออฟไลน์ ถ้าเราเสียบปลั๊กกลับไปใหม่มันก็จะใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวที่2หมุนแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ เสียงตุ๊ดตุ๊ดทีนี้ ตัวที่2มือถือไม่เห็นอีก เห็นมือถือไหม เห็นหน้าจอมือถือไหมคะ ไม่เห็น ทำไมเมื่อกี้เห็น ทำไมอันนี้ไม่เห็น เห็นละ มันจะมีเครื่องหมายบวกอยู่ตรงนี้นะคะ เพิ่มตัวที่2 ตัวที่3 ตัวที่4 ตัวที่5 ก็มากดเครื่องหมายบวกตัวนี้ละค่ะ จากนั้นเหมือนเดิมค่ะ เลือกเครือข่ายที่รวดเร็วนะคะ ได้ยินเสียงดูดู แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เช็ค Wi-Fi บ้านนะคะ แล้วก็กดขั้นตอนต่อไป ตรงนี้เลือกไปเลยค่ะ จะเป็น Wi-Fi กล้องนะคะ เลือกไปเลย จากนั้นก็รอค่ะ มันจะเชื่อมต่อกับ Wi-Fi กล้อง แล้วก็ Wi-Fi กล้องก็จะไปจับกับ Wi-Fi บ้านนะคะ
กำลังเชื่อมต่อโปรดรอสักครู่ อุปกรณ์ออนไลน์
ค่ะ ออนไลน์แล้วค่ะ รอสักครู่ มาที่หน้าที่3 <coughs> ขั้นตอนการกำหนดค่าอุปกรณ์แล้วนะคะเลือกชื่อเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ 2 ตัว กลับออกมาดูที่หน้าอุปกรณ์นะคะ จะมี 2 กล้องนะคะ กล้องที่ตัวที่1เมื่อสักครู่นี้ระเบียงนะคะ เราถอดปลั๊กออกไปแล้วอยู่ในสถานะออฟไลน์นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะที่เราเชื่อมต่อเสร็จแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ 2 ตัวอยู่ในมือถือเครื่องเดียวกันสามารถทำได้นะคะ และการเชื่อมต่อไม่ยากนะคะ